เขาทิ้งภรรยาและลูกน้อยไปเพราะความหลงใหลในรักครั้งใหม่แต่เมื่อหลายปีผ่านไปเขากลับพบเธออีกครั้งพร้อมลูกสี่คนที่หน้าตาเหมือนเขาไม่มีผิดช็อกไปทั้งใจเมื่อรู้ความจริงว่าใครคือพ่อของเด็กเหล่านี้ความลับที่ถูกเก็บงำมานานจะทำให้ชีวิตเขาพังทลายหรือเขาจะได้โอกาสแก้ไขอดีต แน่นอนฉันจะเริ่มต้นเรื่องราวให้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและน่าติดตาม ท่ามกลางแสงไฟสลัวในร้านอาหารหรูย่านกลางเมืองชายวัยกลางคนในชุดสูทสุดเนียบกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างเขาชื่ออนันต์มหาเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แววตาคมกริบของเขาจับจ้องไปยังแก้วไวน์ในมือคล้ายกับกำลังครุ่นคิดถึงบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนคืนมา เขาเคยมีทุกอย่างทั้งความรักจากภรรยาผู้แสนดีที่ร่วมฝ่าฟันมาตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรเลยแต่แล้ววันหนึ่งอนันต์ก็ละทิ้งทุกสิ่งเพียงเพราะหลงไหลในความสดใสของหญิงสาวรุ่นลูกชื่อนีน่าเขาทิ้งภรรยาผู้ภักดีไปอย่างไม่ดีทิ้งชีวิตครอบครัวเพื่อความรักที่เขาเชื่อว่าคือความสุขอันแท้จริง หลายปีผ่านไปความสัมพันธ์ของอนันต์กับนีน่ากลับไม่ยืนยาวอย่างที่เขาหวังทุกอย่างจบลงด้วยความว่างเปล่าเขาใช้ชีวิตท่ามกลางความหรูหราแต่จิตใจกลับอ้างว้างไร้สิ่งเติมเต็มคืนนี้เขามาที่ร้านอาหารแห่งนี้เพียงเพราะหวังให้ความโดดเดี่ยวบรรเทาลง ทันใดนั้นประตูร้านเปิดออกพร้อมกับเสียงหัวเราะสดใสของเด็กน้อยสี่คนที่วิ่งเข้ามาในร้านอนันต์เงยหน้าขึ้นอย่างเสียไม่ได้แล้วดวงตาของเขาก็เบิกกว้างหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอกเมื่อเขามองไปยังหญิงสาวที่ก้าวเข้ามาพร้อมกับเด็กเหล่านั้น พลอยเขาพึมพำเบาๆชื่อของภรรยาเก่าที่เขาทิ้งไปหญิงสาวดูเปลี่ยนไปมากสวยสง่าในชุดกระโปรงเรียบง่ายแต่สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงที่สุดคือเด็กน้อยสี่คนที่ยืนเกาะมือเธอแต่ละคนมีใบหน้าที่คล้ายกับเขาราวกับถอดแบบออกมา อนันต์รู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุนเขามองไปที่พลอยอย่างตะลึงงันความคิดมากมายวิ่งผ่านหัวเหมือนพายุคำถามนับไม่ถ้วนพรั่งพรูเข้ามาในจิตใจ พลอยเองก็หันมาเห็นอนันต์เช่นกันดวงตาของเธอมีแววประหลาดใจอยู่เพียงครู่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นไร้ความรู้สึกเธอเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วจูงเด็กๆไปยังโต๊ะมุมหนึ่งโดยไม่แม้แต่จะมองเขาอีก อนันต์ยังคงนั่งนิ่งเหงื่อเริ่มซึมออกจากฝ่ามือขณะที่เขาพยายามรวบรวมความคิดเด็กทั้งสี่คนหน้าตาของพวกเขามันชัดเจนเกินไปนี่มันหมายความว่าอย่างไร อนันต์นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นความคิดในหัวพันกันยุ่งเหยิงเขาไม่สามารถละสายตาจากพลอยและเด็กน้อยทั้งสี่ได้ใจหนึ่งงออยากลุกขึ้นเดินไปหาแต่กลับรู้สึกว่าขาแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นหัวใจยังเต้นแรงและรัวจนแทบหายใจไม่ออกทำไมเด็กพวกนั้นถึงมีใบหน้าคล้ายเขาขนาดนั้นเขามองเด็กชายคนโตที่นั่งข้างพลอยใบหน้าคมคายดวงตาคมดุจเดียวกับเขาส่วนเด็กหญิงฝาแฝดสองคนที่นั่งคุยกันเบาๆมีรอยยิ้มที่เหมือนกับตอนเขายังเด็กอีกทั้งเด็กชายคนเล็กที่สุดที่นั่งต่างตะเพล็กแม้จะดูขี้อายแต่จมูกโด่งนั่นก็ทำให้อนันต์แน่ใจว่าเด็กเหล 5นี้ต้องเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแน่นอน ความกังวลและความสับสนทับถมกันอยู่ในใจของอนันต์ทำไมพลอยถึงไม่บอกเขาเลยทำไมเธอถึงเลี้ยงลูกตามลำพังโดยไม่เคยติดต่อเขามาก่อนตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาคิดว่าพลอยคงเดินหน้าต่อไปมีชีวิตใหม่และอาจจะแต่งงานกับใครสักคนแต่ภาพที่เห็นกลับตรงกันข้ามเขารู้สึกผิดบาปที่ตัดสินใจจากเธอไปในตอนนั้น พลอยยังคงพูดคุยกับเด็กๆอย่างอ่อนโยนแต่แววตานั้นกลับแฝงไปด้วยความเศร้าและเหนื่อยล้าอนันต์รู้สึกเจ็บแปลบในใจเขาพยายามรวบรวมความกล้าลุกขึ้นจากโต๊ะอย่างช้าๆเดินไปยังโต๊ะของพลอยเสียงรองเท้าหนังของเขาดังก้องในความเงียบสงบของร้านทุกสายตาหันมามองแต่เขาไม่สนใจ เมื่อเขามาหยุดอยู่ตรงหน้าพลอยเงยหน้าขึ้นมองเขาช้าๆสายตานิ่งเรียบที่ไม่มีความอบอุ่นเหมือนเดิมทำให้อนันต์รู้สึกเหมือนถูกกรีดด้วยมีดอันแหลมคม พลอยเขาเอ่ยชื่อเธอด้วยเสียงสั่นเครือแต่พลอยไม่ตอบเพียงแค่มองเขาด้วยแววตาเรียบนิ่งเด็กๆทั้งสี่คนหยุดคุยแล้วเงยหน้าขึ้นมองชายแปลกหน้าที่ดูเหมือนจะคุ้นเคย นี่ลูกอนันต์พูดไม่ออกเขาก้มมองเด็กๆด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งความดีใจตกใจและสำนึกผิด ค่ะลูกของฉันพลอยตอบเสียงเบาแต่หนักแน่น อนันต์รู้สึกเหมือนถูกตบหน้าเขากัดริมฝีปากหัวใจเต้นแรงขึ้นทำไมพลอยไม่บอกผมเลย พลอยยิ้มเยาะเบาๆบอกงั้นเหรอคะตอนที่คุณทิ้งฉันไปหาผู้หญิงคนนั้นฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท้อง อนันต์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นผมขอโทษ คำขอโทษของคุณมันช่วยอะไรได้หรอกพลอยตอบอย่างเย็นชาเด็กๆยังคงมองหน้าเขาด้วยความสงสัยและอยากรู้ อนันต์พยายามอธิบายผมไม่รู้ว่าพลอยท้องผมไม่รู้จริงๆพลอยยิ้มเศร้าต่อให้คุณรู้คุณก็คงไม่สนใจอยู่ดีเพราะตอนนั้นคุณกำลังหลงในความรักใหม่ใช่ไหมคะ เขาเงียบไปรู้ดีว่าคำพูดของพลอยไม่ผิดเขาคิดถึงช่วงเวลานั้นที่เขาเห็นนีน่าเป็นเหมือนแสงสว่างใหม่โดยไม่สนใจว่าใครจะต้องเจ็บปวด ผมอยากแก้ไขผมอยากดูแลพวกเขาอนันต์พูดเสียงสั่น พลอยส่ายหน้าคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้นฉันเลี้ยงพวกเขามาโดยลำพังได้ดีคุณไม่เคยอยู่ตรงนี้ตอนที่ฉันลำบากตอนที่ฉันต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกสี่คนคุณไม่มีสิทธิ์กลับมาแล้วบอกว่าจะดูแลพวกเขา อนันต์รู้สึกหมดแรงเขามองเด็กๆที่ยังคงจ้องเขาด้วยความสงสัยไม่รู้จะอธิบายกับพวกเขายังไงว่าเขาคือพ่อแต่เขาก็รู้ดีว่าการขอโอกาสครั้งนี้มันอาจสายเกินไป แม่คะคนนี้เป็นใครเด็กหญิงคนหนึ่งถามเสียงใส พลอยย่อตัวลงลูบหัวลูกเบาๆแค่คนรู้จักเก่าเขาไม่มีอะไร อนันต์รู้สึกเจ็บแปลบกับคำตอบนั้นเขาอยากจะกอดลูกอยากจะบอกว่าตัวเองเสียใจแค่ไหนแต่ก็รู้ดีว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น พลอยพาลูกๆลุกขึ้นเด็กๆจับมือกันเดินตามแม่ไปอนันต์ได้แต่มองตามแผ่นหลังของครอบครัวที่เขาทิ้งไปเขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวที่แท้จริงคืออะไรไม่ใช่ความเหงาในคฤหาสน์หรือไม่ใช่การนั่งกินอาหารในร้านราคาแพงเพียงลำพัง แต่คือการมองเห็นครอบครัวของตัวเองเดินจากไปโดยที่เขาไม่สามารถเรียกพวกเขากลับมาได้ ขณะที่พลอยกับลูกๆเดินผ่านประตูร้านอนันต์รู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังถล่มลงมาเขายืนนิ่งอยู่ที่เดิมน้ำตาที่เขาไม่เคยปล่อยให้ไหลออกมากลับรื้นขึ้นมาจนเขาต้องหันหลังกลับไปที่โต๊ะอย่างหมดอาลัย เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังอยู่ไกลๆเหมือนเป็นเสียงสะท้อนแห่งความผิดพลาดของเขาเองอนันต์นั่งลงพลางมองแก้วไวน์ที่ว่างเปล่าเขาอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอยากจะกอดพลอยไว้ในวันที่เธอร้องไห้แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วทุกอย่างที่เขาทำลงไปไม่อาจย้อนคืนได้อีกต่อไป อนันต์นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนถูกตรึงไว้กับความเจ็บปวดและความรู้สึกผิด มือที่กำแก้วไวน์สั่นเทาอย่างควบคุมไม่อยู่ภาพพลอยและเด็กๆยังติดตาเขาพยายามคิดหาทางออกพยายามนึกถึงวิธีที่จะทำให้ได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาอีกครั้งความรู้สึกโดดเดี่ยวยวอที่เกาะกินหัวใจเขาตลอดหลายปีมานี้กลายเป็นความจริงที่หนักหนายิ่งกว่าเมื่อได้รู้ว่าตัวเองมีลูกถึง4 คนแต่กลับไม่เคยได้อยู่เคียงข้างพวกเขาเลยแม้แต่วันเดียว เขาพยายามตั้งสติลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินออกไปนอกร้านอย่างรีบร้อนเมื่อก้าวออกไปที่ลานจอดรถดวงตาก็กวาดมองหาพลอยและลูกๆอย่างบ้าคลั่งในที่สุดก็เห็นพวกเขากำลังเดินไปยังรถคันเล็กๆที่ดูเก่าและทรุดโทรมพลอยกำลังพยายามเปิดประตูรถด้วยมือข้างหนึ่งในขณะที่มืออีกข้างอุ้มลูกชายคนเล็ก อนันต์รีบวิ่งไปหาเสียงฝีเท้าเขาทำให้พลอยหันกลับมามองแววตาเธอยังคงนิ่งเฉยแต่ก็แฝงด้วยความระแวดระวังเด็กๆมองมาที่เขาอย่างสงสัยและมีความกลัวเจือจาง พลอยฟังผมก่อนนะอนันต์เอ่ยด้วยเสียงที่แทบไม่เป็นคำฉันไม่มีอะไรจะฟังอีกแล้วค่ะพลอยตอบกลับอย่างเย็นชา ขอร้องผมแค่อยากคุยกับลูกๆสักนิดก็ยังดีอนันต์พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่นแต่ลึกๆก็รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น พลอยนิ่งไปสักครู่ก่อนจะถอนหายใจทำไมตอนนั้นคุณไม่คิดแบบนี้ คำถามนั้นแทงเข้าไปในใจเขาอนันต์ก้มหน้าลงด้วยความละอายตอนนั้นผมมันโง่ผมเห็นแก่ตัวผมคิดว่าชีวิตใหม่กับนีน่าจะทำให้ผมมีความสุขแต่ผมคิดผิดผมผิดเองทั้งหมด พลอยยังคงเงียบแต่สายตาของเธอสะท้อนความเจ็บปวดที่ยังไม่จางหาย พ่อเหรอคะเด็กหญิงคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆพลอยก้มมองลูกก่อนจะพยักหน้าเบาๆใช่จ้ะคนนี้คือพ่อของหนู เด็กๆหันมามองอนันต์อีกครั้งคราวนี้ในสายตาพวกเขามีทั้งความประหลาดใจและความอยากรู้อยากเห็น อนันต์คุกเข่าลงตรงหน้าลูกๆหัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาพ่อพ่อขอโทษที่ไม่ได้อยู่กับพวกหนูตั้งแต่แรกพ่อพ่อไม่รู้ว่ามีลูกน่ารักแบบนี้ เด็กชายคนโตขมวดคิ้วทำไมพ่อไม่อยู่กับแม่ล่ะครับ คำถามนั้นทำให้อนันต์สะอึกเขาไม่รู้จะตอบยังไงให้เด็กเข้าใจพลอยย่อตัวลงข้างลูกๆหัวเบาๆบางครั้งผู้ใหญ่ก็ทำผิดพลาดแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากมันนะลูก อนันต์มองพลอยอย่างซาบซึ้งน้ำตาเอ่อล้นเขาไม่เคยเห็นพลอยเข้มแข็งขนาดนี้มาก่อนเธอเปลี่ยนไปจริงๆจากผู้หญิงที่อ่อนโยนและพึ่งพิงกลายเป็นแม่ที่แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว ผมอยากช่วยดูแลพวกเขาอยากอยู่ข้างๆช่วยแบ่งเบาภาระพลอยบ้างผมรู้ว่ามันอาจจะช้าไปแต่ขอโอกาสให้ผมได้ทำหน้าที่พ่อเถอะนะอนันต์พูดด้วยความจริงใจ พลอยหันไปมองลูกๆที่กำลังฟังอย่างตั้งใจเธอรู้ว่าคำตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อลูกๆที่ควรได้รู้จักพ่อของพวกเขา ฉันไม่ต้องการเงินหรือความช่วยเหลืออะไรจากคุณฉันดูแลพวกเขาได้แต่ถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาคุณต้องพิสูจน์ตัวเองพลอยพูดเสียงเรียบ อนันต์พยักหน้าอย่างตั้งใจผมจะทำผมสัญญา พลอยมองเขาด้วยสายตาที่อ่านยากก่อนจะอุ้มลูกคนเล็กขึ้นและเปิดประตูรถเด็กๆค่อยๆปีนขึ้นไปนั่งเบาะหลังอนันต์ยืนมองอย่างอาลัย เดี๋ยวค่ะพลอยพูดขึ้นก่อนจะปิดประตูพรุ่งนี้เย็นฉันจะพาเด็กๆไปสวนสาธารณะถ้าคุณอยากเจอพวกเขาก็ไปที่นั่น รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอนันต์เขาพยักหน้าอย่างดีใจ ผมจะไปแน่นอนขอบคุณนะพลอย รถคันเล็กเคลื่อนออกไปอนันต์ยืนมองจนลับตาหัวใจเต็มไปด้วยความหวังใหม่เขารู้ว่ามันไม่ง่ายและต้องใช้เวลาแต่เขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว คืนนั้นอนันต์กลับบ้านความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เคยกัดกินกลับถูกแทนที่ด้วยความหวังและแรงผลักดันเขานั่งลงที่โต๊ะทำงานหยิบรูปถ่ายเก่าๆของเขากับพลอยออกมาดูเขาจำได้ว่าตอนนั้นพวกเขายังหนุ่มสาวและเต็มไปด้วยความฝันเขารู้ว่าเขาทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวเองแต่ครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดเดิมๆกลับมาทำลายความหวังใหม่อีกต่อไป อนันต์มองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้ากว้างใหญ่ยังคงเต็มไปด้วยดวงดาวเขารู้ว่าหนทางข้างหน้าไม่ได้ง่ายดายแต่เขาจะสู้จะทำทุกอย่างเพื่อได้เป็นพ่อที่ดีและทดแทนเวลาที่เสียไปเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ครอบครัวนี้หลุดมือไปอีกครั้ง อนันต์ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่พร้อมความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมานานหลายปีหัวใจที่เคยแห้งเหี่ยวเหมือนได้รับการรดน้ำความหวังในการได้กลับไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของลูกๆทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งเขาจัดการตัวเองอย่างพิถีพิถันเลือกเสื้อเชิ้ตสีอ่อนที่ดูอบอุ่นแทนชุดสูทหรูเขาตัดสินใจว่าอยากให้ลูกๆเห็นว่าเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่มหาเศรษฐีผู้เย่อหยิ่ง เมื่อถึงสวนสาธารณะอนันต์รู้สึกกังวลใจเล็กน้อยเขาไม่เคยรู้จักวิธีการพูดคุยกับเด็กๆไม่เคยต้องใช้ความอ่อนโยนแบบพ่อคนแต่เขาตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเขาเดินไปตามทางเดินที่ปูด้วยอิฐสีแดงสายตากวาดหาพลอยและเด็กๆจนกระทั่งเห็นพวกเขากำลังเล่นกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กหญิงฝาแฝดกำลังเล่นวิ่งไล่จับกับพี่ชายส่วนพลอยนั่งอยู่บนเสื่อปิกนิกคอยดูแลน้องเล็กที่นั่งเล่นบล็อกไม้อนันต์ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวความอบอุ่นในภาพนั้นทำให้หัวใจเขารู้สึกเต็มเปี่ยมเขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆอ้าวคุณมาแล้วพลอยพูดขึ้นเมื่อเห็นเขาเด็กๆหยุดวิ่งแล้วหันมามองด้วยความประหลาดใจ พ่อเด็กชายคนโตเอ่ยขึ้นเบาๆเหมือนยังไม่มั่นใจ อนันต์ย่อตัวลงแล้วยิ้มอบอุ่นใช่แล้วพ่อมาแล้ววันนี้พ่อเอาขนมมาฝากด้วยเขาหยิบถุงขนมจากร้านเบเกอรี่ชื่อดังออกมาเด็กหญิงฝาแฝดทำตาโตด้วยความตื่นเต้นพลอยเหลือบมองแต่ไม่ได้พูดอะไร ขนมอะไรคะเด็กหญิงคนหนึ่งถามเสียงใส เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตกับมาการอองเจ้าพ่อจำได้ว่าตอนเด็กๆพ่อชอบกินคุกกี้แบบนี้ก็เลยคิดว่าพวกหนูน่าจะชอบเหมือนกันอนันต์พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เด็กๆรีบเข้ามารุมถุงขนมด้วยความดีใจพลอยเงียบไปครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้ห้ามอนันต์รู้สึกโล่งใจที่เธอไม่ได้ปฏิเสธเขาโดยตรง ขอบคุณค่ะพ่อเด็กหญิงอีกคนยิ้มกว้างยื่นคุกกี้ให้กับน้องเล็กที่นั่งอยู่พลอยคอยดูแลอย่างระมัดระวังแต่ก็ปล่อยให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับอนันต์มากขึ้น อนันต์ค่อยๆนั่งลงข้างพลอยพยายามทำให้ตัวเองดูไม่เกรงเกินไปเขารู้ว่าพลอยยังคงมีท่าทีระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้แสดงออกชัดเจน พวกเขาน่ารักมากนะอนันต์พูดเบาๆพลอยพยักหน้าเล็กน้อยใช่ค่ะพวกเขาเป็นเด็กดีฉันสอนให้เขารู้จักช่วยเหลือกันและกันเพราะเราไม่มีใครนอกจากกันเอง คำพูดนั้นทำให้อนันต์รู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยความจริงที่เจ็บปวดเขาอยากพูดบางอย่างแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเด็กๆกำลังหัวเราะกับคุกกี้อย่างสนุกสนานเสียงหัวเราะนั้นทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปนขมขื่น พลอยผมรู้ว่าตอนนี้พูดอะไรไปก็คงแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมเสียใจจริงๆอนันต์พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พลอยหันมามองเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อนฉันไม่ได้ต้องการให้คุณมาขอโทษหรือกลับมาเพราะความรู้สึกผิดคุณควรคิดถึงลูกๆมากกว่าตัวเองถ้าคุณอยากอยู่ในชีวิตพวกเขาจริงๆคุณต้องพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นไม่ใช่แค่พูด อนันต์พยักหน้ารู้ดีว่าการพิสูจน์ตัวเองไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้เขาต้องอดทนและใช้เวลาเพื่อให้เด็กๆยอมรับในตัวเขา เด็กชายคนโตเดินมานั่งข้างอนันต์ดวงตายังมีแววระแวงพ่อจะอยู่กับพวกเราตลอดไหมครับ อนันต์ยิ้มบางๆลูบหัวลูกชายเบาๆพ่อจะอยู่ถ้าพวกหนูอยากให้พ่ออยู่พ่อจะทำทุกอย่างเพื่อให้หนูเชื่อใจพ่ออีกครั้ง เด็กชายมองเขาอย่างครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อยอนันต์รู้ว่ามันคือก้าวเล็กๆแต่ก็เป็นก้าวที่มีความหมายมาก พลอยนั่งเงียบมองภาพพ่อกับลูกด้วยแววตาที่ซ่อนความอ่อนไหวเธอรู้ดีว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมามันยากจะลบเลือนแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของลูกๆที่มีความสุขเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าบางทีอาจมีความหวัง อนันต์นั่งอยู่ท่ามกลางลูกๆที่กำลังเล่าเรื่องโรงเรียนให้ฟังเสียงเจ้ยแจ้วของพวกเขาทำให้หัวใจที่เคยแข็งกระด้างของเขาเริ่มอ่อนลงพลอยนั่งฟังเงียบๆไม่ได้ร่วมวงสนทนาแต่ก็ไม่ได้ห้ามปรามอนันต์รู้ดีว่าเขายังมีหนทางอีกยาวไกลกว่าจะได้ความไว้วางใจจากเธอแต่เขาจะไม่ถอยจะไม่ทำพลาดซ้ำอีก ช่วงบ่ายเริ่มเย็นลงลมพัดผ่านใบไม้เบาๆเด็กๆยังคงเล่นไล่จับกันรอบๆอนันต์มองดูด้วยความปลื้มใจเขาไม่เคยรู้สึกมีชีวิตชีวาขนาดนี้มาก่อนความรู้สึกที่ได้เป็นพ่อที่แท้จริงทำให้เขาอยากกอดลูกๆไว้ไม่ปล่อยไปไหนอีก พลอยลุกขึ้นเก็บของเด็กๆวิ่งมาช่วยพับผ้าปิกนิกอนันต์ลุกขึ้นช่วยโดยไม่ต้องรอให้พลอยเอ่ยปากทั้งคู่สบตากันโดยไม่ตั้งใจอนันต์รู้ดีว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะหวังอะไรแต่แค่วันนี้แค่ได้อยู่กับลูกๆมันก็มีความหมายมากพอ เขามองดูครอบครัวที่เคยทิ้งไปด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเขาจะไม่ยอมให้พวกเขาหลุดมือไปอีกครั้งเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวนี้กลับมาสมบูรณ์เหมือนที่เคยเป็น อนันต์เดินตามพลอยและลูกๆไปที่ลานจอดรถเขายังคงรู้สึกอิ่มเอมใจกับช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลูกๆแม้จะยังไม่คุ้นเคยกับบทบาทพ่อแต่ก็รู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นพลอยเปิดประตูรถแล้วช่วยเด็กๆขึ้นไปนั่งเบาะหลังอนันต์ลังเลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น พลอยผมขอไปส่งพวกคุณได้ไหม พลอยหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งหันกลับมามองเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออกคุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น ผมแค่อยากช่วยผมอยากให้คุณพักบ้างผมรู้ว่าคุณเหนื่อยมากมาตลอดอนันต์พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พลอยมองเขานิ่งก่อนจะถอนหายใจตามใจคุณ หัวใจอนันต์เต้นแรงเขารีบไปเปิดประตูฝั่งคนขับก่อนจะนั่งลงและจับพวงมาลัยพลอยนั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไรเด็กๆยังคงหัวเราะและเล่นกันอยู่เบาะหลังอนันต์รู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ระหว่างทางอนันต์พยายามเปิดบทสนทนาเด็กๆชอบไปสวนสาธารณะบ่อยไหม เด็กหญิงคนหนึ่งตอบอย่างร่าเริงชอบค่ะแม่พามาบ่อยๆเพราะพวกเราไม่มีสนามเล่นที่บ้าน อนันต์รู้สึกเจ็บแปลบในใจเขาจำได้ว่าบ้านหลังเก่าของเขากับพลอยมีสวนหลังบ้านกว้างขวาง แต่ตอนนี้พลอยต้องอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่ไม่มีที่ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นเขายิ่งรู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำลงไป เมื่อถึงอพาร์ตเมนต์อนันต์ช่วยขนของลงจากรถพลอยพาเด็กๆขึ้นไปก่อนอนันต์มองดูอาคารเก่าที่ทรุดโทรมด้วยความรู้สึกผิดเขาเคยทิ้งให้ผู้หญิงคนหนึ่งและเด็ก4คนต้องใช้ชีวิตลำบากในขณะที่เขาใช้ชีวิตหรูหราโดยไม่ใส่ใจความรู้สึกใคร พลอยกลับลงมารับของเพิ่มเติมอนันต์รีบยื่นถุงขนมให้ให้ผมช่วยนะ พลอยรับถุงไปโดยไม่พูดอะไรอนันต์เดินตามเธอขึ้นบันไดไปยังชั้น3สายตาของเขากวาดมองรอบๆทางเดินที่แคบและมีกลิ่นอับเขาไม่เคยคิดว่าครอบครัวของเขาต้องอยู่ในที่แบบนี้ เมื่อถึงหน้าห้องพลอยหันมามองเขาคุณกลับไปได้แล้วขอบคุณที่มาส่ง อนันต์ลังเลผมอยากช่วยคุณเลี้ยงลูกผมรู้ว่ามันอาจจะสายไปแต่ผมอยากทำจริงๆพลอยยิ้มบางๆแต่ก็ยังมีแววเศร้าการช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถลบล้างสิ่งที่คุณเคยทำได้มันไม่ง่ายแบบนั้น อนันต์ก้มหน้ารู้ว่าคำพูดของเธอคือความจริงแต่เขาไม่อยากยอมแพ้ผมรู้ว่ามันยากแต่ผมจะไม่หนีอีกแล้วผมจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ก็ตาม พลอยถอนหายใจเบาๆก่อนจะเปิดประตูห้องเด็กๆรีบวิ่งเข้ามาทักทายและเล่าเรื่องที่เล่นในสวนให้แม่ฟังอนันต์ยืนมองอยู่หน้าประตูหัวใจเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆพลอยหันมามองเขาอีกครั้งพรุ่งนี้ฉันต้องพาเด็กๆไปโรงเรียนถ้าคุณอยากมาด้วยก็ตามใจ ดวงตาอนันต์เปล่งประกายด้วยความดีใจได้สิผมจะมาแต่เช้า พลอยพยักหน้าเบาๆก่อนจะปิดประตูห้องอนันต์ยืนอยู่ตรงนั้นอีกสักพักหัวใจอุ่นวาบกับความหวังเล็กๆที่เริ่มก่อตัวขึ้นเขารู้ว่ามันยังอีกยาวไกลแต่เขาจะไม่ถอย คืนนั้นอนันต์กลับไปนอนที่คอนโดหรูของตัวเองเขามองรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยของใช้ราคาแพงแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าเขานั่งลงบนโซฟาแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรูปถ่ายครอบครัวในอดีตภาพพลอยที่ยิ้มอย่างสดใสภาพที่เขาเคยคิดว่าไม่สำคัญแต่ตอนนี้กลับมีค่ามหาศาล เขารู้ว่าการจะได้ครอบครัวกลับคืนมาไม่ใช่เรื่องง่ายเขาต้องอดทนและพิสูจน์ตัวเองเขาตัดสินใจที่จะขายคอนโดหรูและย้ายไปอยู่ใกล้กับพลอยและลูกๆเพื่อที่จะได้ดูแลพวกเขาอย่างใกล้ชิด อนันต์นั่งคิดถึงอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นเขาจินตนาการถึงการได้พาลูกๆไปเที่ยวได้ช่วยพลอยทำอาหารได้ฟังเด็กๆเล่าเรื่องโรงเรียนให้ฟังเขายิ้มกับความฝันเหล่านั้นและสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป เช้าวันรุ่งขึ้นอนันต์ตื่นแต่เช้าเตรียมตัวอย่างตื่นเต้นเหมือนเด็กน้อยเขารีบขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์ของพลอยเมื่อไปถึงก็เห็นเด็กๆกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนพลอยยืนอยู่ข้างๆคอยจัดกระเป๋าให้อนันต์ยิ้มและเดินเข้าไปช่วย พลอยเหลือบมองเขาเล็กน้อยก่อนจะยอมให้เขาช่วยเด็กๆดูตื่นเต้นที่พ่อมาแต่เช้าอนันต์รู้สึกอบอุ่นในใจเมื่อได้ยินลูกชายพูดว่าวันนี้พ่อไปส่งเราด้วยใช่ไหมครับ อนันต์พยักหน้าใช่แล้วพ่อจะไปส่งพวกหนูทุกวันถ้าทำได้ พลอยไม่ได้พูดอะไร แต่ในแววตาของเธอเริ่มมีประกายของความหวังบางๆอนันต์รู้ว่ามันยังไม่ใช่การยอมรับเต็มที่แต่แค่นี้ก็ทำให้เขามีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อ อนันต์มองดูครอบครัวเล็กๆที่กำลังเริ่มเปิดใจให้เขาเข้ามาอีกครั้งหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขาจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำลายอนาคตอีกแล้วเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคฉันจะเขียนเรื่องต่อไปโดยไม่มีการจบและไม่ใช้คำที่ไม่จำเป็น อนันต์มองดูเด็กๆที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเด็กชายคนโตยังคงคอยดูแลน้องๆอย่างขยันขันแข็งอนันต์อดไม่ได้ที่จะรู้สึกภูมิใจแม้ว่าเขาจะไม่เคยอยู่ดูแลมาก่อนแต่พลอยก็เลี้ยงลูกก็ออกมาได้ดีเหลือเกินเขารู้สึกขอบคุณเธอจากใจจริงรถคันเล็กของพลอยจอดรออยู่หน้าตึกอนันต์รีบเข้าไปเปิดประตูช่วยพลอยจัดเด็กๆขึ้นรถเด็กหญิงฝาแฝดหยอกล้อกันเสียงดังขณะที่เด็กเล็กยังคงกอดกระเป๋าเป้ไว้แน่นพลอยหันมามองอนันต์พลางเอ่ยเบาๆคุณแน่ใจนะว่าต้องการทำแบบนี้ทุกวันอนันต์ยิ้มพยักหน้าผมอยากทำนี่คือสิ่งที่ควรทำตั้งนานแล้วผมจะพยายามอย่างเต็มที่พลอยไม่ได้ตอบกลับแต่เพียงพยักหน้ารับรู้รถเคลื่อนตัวออกจากลานจอดอนันต์มองกระจกข้างเห็นแสงแดดอ่อนๆกระทบใบหน้าของเด็กๆที่นั่งคุยกันอย่างตื่นเต้นเด็กชายคนโตหันมามองอนันต์แล้วถาม พ่อรู้ไหมครับว่าวันนี้เป็นวันอะไรอนันต์ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มขอโทษพ่อไม่รู้จริงๆลูกช่วยบอกพ่อหน่อยได้ไหมเด็กชายยิ้มก่อนจะตอบวันนี้เป็นวันที่เรามีงานแสดงที่โรงเรียนครับผมกับน้องๆต้องแสดงบนเวทีด้วยพลอยเหลือบตามองอนันต์เหมือนจะดูปฏิกิริยาอนันต์รีบตอบกลับ จริงเหรอพ่ออยากดูมากเลยลูกๆจะแสดงอะไรเด็กหญิงฝาแฝดเริ่มเล่าเสียงใสว่าพวกเธอจะแต่งตัวเป็นดอกไม้ส่วนพี่ชายจะเป็นต้นไม้ใหญ่ส่วนคนเล็กจะเป็นผีเสื้ออนันต์ฟังด้วยความตั้งใจเขาไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มาก่อนเขาอยากเห็นลูกๆแสดงจริงๆพลอยหยุดรถหน้าประตูโรงเรียนอนันต์รีบลงไปช่วยเปิดประตูเด็กๆกระโดดลงจากรถอย่างคล่องแคล่วพลอยกำลังจะเอ่ยลาแต่เด็กชายคนโตกลับหันมาถาม พ่อจะมาดูพวกเราไหมครับอนันต์ยิ้มกว้างพ่อจะมาแน่นอนพลอยนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดเบาๆคุณอย่ามาสายละเด็กๆรอคอยอนันต์พยักหน้ายืนยันด้วยความมั่นใจ หลังจากส่งเด็กๆเข้าโรงเรียนแล้วอนันต์ยืนมองประตูโรงเรียนที่ค่อยๆปิดลงเขารู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต็มไปด้วยความหวังเขารีบโทรหาผู้ช่วยเพื่อเลื่อนนัดทั้งหมดออกไปในช่วงบ่ายวันนี้เขาจะไม่พลาดช่วงเวลาสำคัญของลูกๆเมื่อกลับถึงคอนโดอนันต์เริ่มคิดถึงของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้เด็กๆหลังการแสดงเขาเดินไปตามห้างสรรพสินค้าเลือกซื้อดอกไม้ช่อเล็กสำหรับเด็กหญิงฝาแฝดและของเล่นชิ้นเล็กๆสำหรับเด็กชายคนโตและน้องเล็กเขาตื่นเต้นราวกับตัวเองเป็นเด็กนักเรียนที่กำลังเตรียมแสดงบนเวที เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ถึงเวลาที่อนันต์ต้องกลับไปยังโรงเรียนเมื่อไปถึงโรงยิมที่จัดการแสดงเขาเห็นพ่อแม่คนอื่นๆนั่งรออยู่เต็มไปหมดเขามองหาพลอยจนเจอเธอนั่งอยู่แถวกลางเขารีบเดินไปนั่งข้างๆพลอยเหลือบมองเขาเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เสียงประกาศเริ่มต้นการแสดงดังขึ้นเด็กๆจากชั้นอื่นทยอยออกมาแสดงบนเวทีอนันต์รู้สึกตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้เมื่อถึงช่วงการแสดงของลูกๆเขาก็ลุกขึ้นนั่งตัวตรงทันที เด็กชายคนโตยืนอยู่กลางเวทีในชุดต้นไม้สีเขียวเข้มเด็กหญิงฝาแฝดยืนอยู่ด้านข้างในชุดดอกไม้สีสดใสส่วนเด็กเล็กใส่ปีกผีเสื้อหลากสีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและดูมีความสุขอนันต์รู้สึกว่าหัวใจของเขาพองโต เมื่อเพลงเริ่มดังขึ้นเด็กๆเริ่มเคลื่อนไหวตามจังหวะท่าเต้นน่ารักและซุกซนตามประสาเด็กอนันต์อดไม่ได้ที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกวิดีโอเขามองดูพลอยที่นั่งข้างๆเห็นรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าเธอเขารู้สึกดีใจที่ได้อยู่ตรงนี้ได้เห็นรอยยิ้มของเธออีกครั้ง เมื่อการแสดงจบลงเด็กๆโค้งคำนับพร้อมเสียงปรบมือกึกก้องอนันต์ลุกขึ้นปรบมือเสียงดังด้วยความภาคภูมิใจพลอยหันมามองเขาอย่างแปลกใจแต่ก็ยิ้มเล็กๆอนันต์รู้สึกว่าการได้อยู่ที่นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หลังจากการแสดงจบเด็กๆวิ่งมาหาเขาพร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขพ่อเห็นไหมครับผมเต้นได้ดีไหมอนันต์ย่อตัวลงกอดลูกชายแน่นลูกทำได้ดีมากพ่อภูมิใจในตัวลูกมากเด็กหญิงฝาแฝดยิ้มกว้างเมื่อได้รับดอกไม้จากพ่อ ส่วนเด็กเล็กก็กอดตุ๊กตาที่พ่อซื้อให้แน่น พลอยยืนมองภาพนั้นเงียบๆแววตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มอ่อนลงอนันต์รู้ว่ามันยังต้องใช้เวลาแต่เขามั่นใจว่าการเริ่มต้นนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเขาจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำลายความสุขของครอบครัวอีกต่อไป เขาตัดสินใจที่จะไม่เพียงแต่เป็นพ่อที่ดีแต่จะเป็นเพื่อนเป็นคนที่ลูกๆไว้วางใจและภาคภูมิใจเขาจะไม่ยอมแพ้จนกว่าครอบครัวนี้จะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง อนันต์รู้ดีว่าการจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอีกครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย เขาตระหนักถึงบาดแผลที่เคยก่อไว้กับพลอยและลูกๆแต่ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเด็กๆและแววตาของพลอยที่เริ่มอ่อนลงเขาก็รู้ว่าความพยายามของเขากำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในหัวใจของพวกเขาเขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ถอยหลังอีกต่อไป อนันต์เริ่มทำสิ่งเล็กๆที่เขาไม่เคยทำมาก่อนเขาพยายามไปรับส่งลูกๆที่โรงเรียนทุกวันแม้บางครั้งงานจะรัดตัวเขาก็จัดการแบ่งเวลาให้ดีที่สุดบางวันที่เขาไม่สามารถมาได้เขาจะโทรไปหาพลอยและเด็กๆเพื่อบอกเหตุผลไม่ให้พวกเขารู้สึกผิดหวังเหมือนเมื่อก่อนเขาเรียนรู้ที่จะฟังลูกๆพูดคุยถึงเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันฟังเรื่องโรงเรียนการบ้านและเพื่อนๆที่พวกเขาเจอเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการได้นั่งฟังลูกๆเล่าเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้หัวใจอบอุ่นได้มากขนาดนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่งอนันต์วางแผนพาครอบครัวไปสวนสัตว์เด็กๆตื่นเต้นตั้งแต่เช้าอนันต์จัดเตรียมอาหารว่างและน้ำดื่มไว้ครบถ้วนพลอยเห็นความตั้งใจของเขาก็อดยิ้มไม่ได้ถึงแม้จะยังมีความระแวงใจอยู่บ้างแต่เธอก็ยอมให้โอกาส เมื่อไปถึงสวนสัตว์เด็กๆวิ่งไปดูสัตว์นานาชนิดด้วยความตื่นเต้นอนันต์เดินตามอยู่ใกล้ๆคอยระวังไม่ให้เด็กๆพลัดหลงพลอยเห็นอนันต์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดก็รู้สึกแปลกใจเขาไม่ใช่คนเดิมที่เคยละเลยความรับผิดชอบอีกแล้ว ขณะที่เดินชมกรงสัตว์เด็กเล็กสะดุดหินแล้วล้มลงร้องไห้จ้าอนันต์รีบเข้าไปอุ้มปลอบเขากอดลูกไว้แน่นลูบหลังเบาๆและพูดปลอบโยนเด็กน้อยหยุดร้องเมื่อพ่อกระซิบขอโทษที่ดูแลไม่ดีพลอยมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกปะปนกัน เธอเห็นความรักและความเอาใจใส่ที่อนันต์มอบให้ลูกอย่างแท้จริง หลังจากเที่ยวสวนสัตว์จบอนันต์พาเด็กๆไปกินไอศกรีมเด็กๆเลือกรสชาติที่ชอบและหัวเราะสนุกสนานเมื่อไอศกรีมละลายเลอะมืออนันต์เช็ดหน้าลูกด้วยความอ่อนโยนเห็นรอยยิ้มของเด็กๆแล้วเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง เมื่อกลับถึงบ้านเด็กๆหลับคอพับอยู่เบาะหลังอนันต์ค่อยๆอุ้มลูกๆเข้าห้องพลอยยืนมองเขาจัดเด็กๆให้นอนบนเตียงอย่างทนุถนอมก่อนจะค่อยๆปิดประตูห้องนอนพลอยมองหน้าเขานิ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆทำไมถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้อนันต์ชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบกลับด้วยความจริงใจผมไม่อยากสูญเสียครอบครัวไปอีกแล้วผมรู้ว่าผมผิดที่เคยทิ้งคุณกับลูกผมคิดว่าความสุขคือการได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเองแต่ผมผิดมหันต์ผมมารู้ตัวเมื่อได้เห็นคุณต้องดิ้นรนเลี้ยงลูกเพียงลำพังผมอยากแก้ไขทุกอย่างอยากเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีแม้ว่าคุณจะยังไม่ให้อภัยแต่ผมจะไม่หยุดพยายาม พลอยน้ำตาคลอดวงตาเธอสะท้อนความรู้สึกเจ็บปวดและสับสนคุณรู้ไหมว่าฉันผ่านอะไรมาบ้างการที่ต้องเลี้ยงลูกสี่คนคนเดียวมันหนักแค่ไหนฉันโกรธเกลียดคุณที่ทิ้งเราไปแต่เมื่อเห็นคุณพยายามทุกวันใจฉันก็เริ่มอ่อนลงฉันแค่กลัวว่าจะต้องเจ็บอีก อนันต์ยื่นมือไปจับมือพลอยน้ำเสียงเขาสั่นเครือผมขอโอกาสอีกครั้งผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกพลอยก้มหน้าซ่อนน้ำตาเธอไม่อยากยอมรับง่ายๆเพราะความเจ็บปวดในอดีตยังคงหลอกหลอนแต่หัวใจเธอก็เริ่มเปิดรับความจริงที่ว่าอนันต์กำลังพยายามอย่างแท้จริง หลายเดือนผ่านไปอนันต์พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆเขาลดงานลงเพื่อให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นเขาเรียนรู้ที่จะทำอาหารให้ลูกๆช่วยพลอยซักผ้าทำความสะอาดบ้านเด็กๆเริ่มเรียกหาพ่อเมื่อมีปัญหาพลอยเริ่มยิ้มมากขึ้นพวกเขากลับมาทำกิจกรรมร่วมกันเหมือนในอดีตอนันต์รู้สึกว่าความอบอุ่นกำลังหวนคืนมาทีละน้อย ในวันเกิดของเด็กเล็กอนันต์จัดงานเล็กๆที่บ้านเขาทำเค้กด้วยตัวเองถึงแม้จะไม่สวยเหมือนซื้อจากร้านแต่เด็กๆตื่นเต้นและดีใจพลอยมองดูด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจอนันต์ยืนอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของลูกๆรู้สึกว่าตัวเองได้กลับมาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ พลอยเดินเข้ามาใกล้และกระซิบเบาๆขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้อนันต์ยิ้มตอบและกระชับมือเธอแน่นผมจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผม คืนนั้นเมื่อทุกคนเข้านอนอนันต์นั่งมองครอบครัวเล็กๆของเขาด้วยความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเขารู้ว่าทางข้างหน้าอาจยังมีอุปสรรคแต่เขาจะไม่หนีอีกแล้วเพราะเขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้อยู่กับคนที่รักและทำทุกอย่างเพื่อพวกเขา ในความเงียบสงบของค่ำคืนนั้นอนันต์ยิ้มและกระซิบเบาๆขอบคุณฟ้าที่ให้โอกาสได้แก้ไขความผิดพลาดขอบคุณที่ให้เขากลับมาเป็นพ่อและสามีอีกครั้งพลอยยิ้มตอบเบาๆข้างๆเขาหัวใจของทั้งคู่เริ่มผสานกันใหม่ด้วยความเชื่อมั่นและความหวังที่จะสร้างครอบครัวที่แข็งแรงกว่าเดิม